สวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel นะครับผม ก็คือวันนี้อยู่สเต็กลุงหยิกครับมากับไอดอลเชียงรายครับผม
กอดคิดถึง Namtuan
โควิดโควิด
พวกนี้นี่คือแบบอันเนี้ย
ก็คือมาสเต็กลุงหยิกนะครับผมก็จะมากินสเต็กยักษ์กัน
แล้วคือน้องน้องสงสัยมากตอนแรกไฟแว่นตาอย่างบ้าใส่
มันดังเดี๋ยวคนมันจำได้
ขนลุกและนี่คือเขาต้องมารอคิวนะผมไม่น้อง
ใช่แล้วครับผม ก็คือเราได้คิวที่เท่าไหร่นะหกหก
อัน ได้คิวที่หกเจ้า
ไปยืนรอมายี่สิบนาทีแต่คือ
เนี่ยคืนเขานัดกันแต่เจ้าเนี่ยเขานัดกันแต่เจ้าเนี่ยเออโอเคมาอ่ะทุ่มเด้อเดี๋ยวมาหา มาเลยเจ้า
มาเลยสุดยอดคนนี้น่ารัก
มึงถอดแว่นมึงถอดแว่นเดี๋ยวนี้ ถอดแว่น
โอเคครับเดี๋ยวรอสเต็กมาไอบอกเลยว่าใหญ่เท่านี้
เดี๋ยวรอกำกินเจ้า
สเต็กเหรอครับเปล่า
ตัวกูเนี่ย
อะไร
ลำคาญ พี่น้อง นี่ผมแบบน้อง
โคตรใหญ่อะทุกคน
อันนี้คือสเต็กเจ็ดแปดเก้าเก้าที่น้องโบสั่งมาจะได้อยู่สามอย่างแบบน้องสเต็กทาร์นี่เบอร์เกอร์ทาร์นี่แล้วมาม่าจานนี่เจ้า
ใหญ่
สวยพี่ยกใจพี่ยกพ่อแม่พี่น้องดูเจ้าอันนี้คือ
เดี๋ยว
ยกคนเดียวบ่ได้
ใหญ่มากทุกคน
ฟังยากนั่ง ตายแล้วคนลุก วาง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 นี่คือเรามีเบอร์เกอร์นี่
หนักมาก ได้เหรอ
ย่อยกะ
อ๋อ
ว่าผมมีน้ำอกน้ำใจกับแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ขอโทษครับขอโทษสุมานะครับ
สเต็กว่ะ คนลุกคนฉันวางเลยเจ้ามาหยอกหยอกหยอก
โอเคครับกินเลยครับผม
หยอก อ่ะทักทายสองน้อง Namtuan แต่เจ้า
ครับผม
มา
พ่อแม่พี่น้อง
แม่พี่น้อง ตัวเจ๋งมึงคนเมีย Namtuan
เดี๋ยวก่อนไม่ได้อู้เหมือน
เขาทันกันแต่เจ้าเนี่ย
กินเลยนะครับผม
อู้ ขนลุก
ป้อนจิมกัน
ปะปอน สายแล้ว
โอ
โอ้้ ทำไมพี่น้อง
ในคน ใหญ่ชิบหายเดี๋ยวผมจะกินเฟรนช์ฟรายนะครับผมขอใจมือเด้อ
ใจตัวเจ้านี่
อืมอร่อย โอ้
แฮมเบอร์เกอร์
ชนชนชน
อืม ย่อ
อืม
อืม
อืมแต่ไก่ปรุงรสมาดี
อืม
เคยเห็นชิ้นใหญ่แบบนี้แต่ว่า มันเข้าเนื้อนะ
อืม
เค็มกำลังดีครับผม เดี๋ยวขอกินขนมปัง ขนมปังหอม กินผักครับจะได้ไม่อ้วนจะได้ไม่อ้วน
ดาบ อืมทำไมต้องเอาไป ตัวเต็ก
โอ้โห
ข้ามมาเลย เอาออกมาผมสิลูก
มันใหญ่มากเลย
แล้วนี่มันก็จะมี ทรงมีซอสมาเฮือสลงสลัด
ดูดู อ๋อ
อืมแลกกันแลกกัน
เอ้า
แลกกัน เออตัวค้นหอมนี่
เออ เออ โอเคครับผม
มันจะได้ทำไมพี่น้อง อ่ะตีนี่มันมีมันกว่าแลกกันแลกแลกกันแลกกัน เออน่า Namtuan โอ๊ตเอาปีอ่ะเนาะ
อันนี้อกไก่ครับ
อืม
แต่ดูมันน่าจะไม่แห้ง
นี่ขอจุ่มมันนะนี่บอกต้องฮะ เป็นไง
หอมพริกไทย
หอม ใส่กิ๊ดแบบเนี้ย เนี่ยใส่กิ๊ดอ่ะใส่กิ๊ดอย่าง
อร่อย อื
นี่เจ้าอือหือ
ม
เนาะ
อ่า
อืม
จะหมดไหม
อืมหอม
ปลาทอดใหญ่มาก
อันนี้ปลาทอดทำไมไม่ต้อง
กินปลาจะได้ไม่อ้วน
はもう死んでいる。何？
นี่ครับเดี๋ยวให้หมูให้พี่โบนะครับผมนี่หมูหมูหมู
นี่หมู
หมูหมู
นี่หมูนะเจ้าหมู
อ่าครับผม
วางบกอือหือปี
ป้อนหน่อยได้ไหมครับ
เอาจริงฮะ น่าจะที่แต่อย่างเอากูแล้วล่ะน่าอย่างอย่างงูละอะ
เขินเขินไม่เขิน เลยป่ะ
หยอกอ่ะ
<laughs> อร่อยทุกคน
โน
คือสูตรเขาจะเป็นพริกไทยดำหอมหอมแบบ
อืม คนไทยจะเป็นพริกไทยดำ
ตีในปากแล้ว
เนี่ย อันนี้ปกติในปลาเก๋จริงหรอ อ่ะข้ามเหีย
ฮะอะไรของเขาครับผม
ข้ามเหียข้ามเหียเนาะ
<laughs> พี่โบผ่านให้หน่อยได้ไหมครับผมไอผมไม่ถนัด ขอบคุณครับ
อืม
กินไม่หมด
อิ่มไปถึงสามวันเจ้าทินอ่ะต้องเรียกทำไมพี่น้อง
อ่า อืม
แล้วคือ Namtuan พอเนี่ยก็เนี่ยแล้วมาหา
อืมอืมอืม อืมอืม
เขขึ้นไปคาบทำนะไม่เข้าใจ
ฮะเปิ้นเป็นน้องตัวก็ต้องมาห้ามกะ
ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆ Namtuan โน อืม
อืม
ขนลุก
เดี๋ยวลองมาม่ามั่งนะครับ มันหนักอะจนแบบมันตักจะไม่ขึ้นแล้วคือเครื่องมันเยอะมาก โอ้ กินแล้วนะครับผม กินแล้วนะครับผม อืม อร่อยมันเป็นมาม่าต้มยำ อืม เลิศ ผ่าน ดูเบอร์เกอร์ น่ากินน่ากินไม่ให้ครับผมไม่ให้
อันนี้ อันนี้เบอร์เกอร์น้อยแต่ที่เบอร์เกอร์ใหญ่อันนี้น้อยๆเอาไปเตอะ
ชอบอันใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
ก็เป็นหมูนะครับผมแล้วก็มีชีส กินเลยกินเลยกินเลย อืม อืม อืมอร่อย อืม
อืมเป็นคนสุดท้ายแต่เราเนาะ
เป็นเนื้อหมักพริกไทยดำเหมือนเดิมคือก็คือร้านนี้จะเป็นพริกไทยดำแต่มีหลายเมนูนะแต่นี่เป็นเซ็ตแปดเก้าเก้า อร่อย ก็คือเบอร์เกอร์ในวันนี้ก็อิ่มแล้วที่จริง อืม ผมไม่หมดสักอัน เดี๋ยวยัดเข้าไปในปากนะทุกคนพร้อมพร้อมพร้อม โอ้
ลุงลัง
สองหนึ่งหนึ่งสอง อืม
ใครชอบคลิปนี้ฝากไปติดตามน้องโบตัวเต็มไว้นะคะแต่ของ
อืม
Namtuan แต่ค่ะ
เนอะ
แต่ของ Namtuan แต่ค่ะ
เนอะ ผมชอบครีมชีสมากเลยอ่ะอร่อย อันนี้คือจานผมตอนนี้
ลุงลัง
มันกินไม่หมดอ่ะทุกคนทำไงดี
อิ่มไปถึงสามวันแต่ละ
เนี่ยทุกคนของทอดผมชอบมากเลย ไอของทอดนี่ I love อ๋อ
มาเบอร์เกอร์
ผมจะไม่กินเฟรนช์ฟรายอีกสามปี จ้วง
กูจะไปลง
อืม อืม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  ว่าเนี่ย โอ้ย
A few moments later.
ครับผมตอนนี้ก็
บ่ไหวเจ้า
กินไม่หมดนะครับผมอุตส่าห์เอาสายแทงมากินเป็นเพื่อนดู
สู้บัดกินเลยขอร้อง
ตอนนี้แบบสามคนโอบ
กินไหม อ่ะโอ้โหไปละไปละ
คลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนก็อย่าลืมไปกดตามที่เพจ
น้องโบโตเต็มไว้ในช่องทาง YouTube Instagram Facebook ฝากติดตามด้วยเจ้า search ไปว่าน้องโบโตเต็มไว้กระจะเห็น น้องโบโตเต็มไว้นะ
คนสวยๆสาวสาวหน้าเกาะ สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ก็ร้านก็อยู่หน้ามอแม่ฟ้าหลวงเลยมาไอเลยปั๊ม
เลยสี่แยกไฟแดงแล้วก็จะป้าปตทเลยปั๊มปตทมาเห็นน้อยอ่าจะป้าร้านไก่เจ้า
เออ ก็เจอเลยร้านมีป้ายสีส้มๆมี มีไอโลโก้เป็นลุงหยิกนะครับผมแล้วก็เซตนี้ที่กินก็แปดเก้าเก้าบาท คือที่จริงมันกินได้แปดคนแปดคนแต่เรา
แปด แปด เขาซ่า
แบบ ก็คือเราคิดว่าเราเป็นพีทอิทแหลกตอนนี้
บางคน
แต่ตอนนี้ไม่ได้
ต้องพอเจ้า
โอเคครับผมเดี๋ยว
พี่เจ้าบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเจ้า
ไป โอ โอเคครับขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย